สวัสดีครับ ผมศักรินทร์ บักขามเปียกครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ หลังนะครับ หลังสตูดิโอค่ายกกแต้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนานะครับวันนี้เสี่ยปุ๊กับพี่ลินบอกจะทำรีสอร์ทแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะครับให้มีหมองกลางเต็นท์นอนหรือว่าหมองนั่งกินเหล้านะอ่ะง่ายๆเนาะ ได้เป็นจังไหนกันเนาะนั่น
ตัวสีเหลืองยังตัว
ไปหายังต่อกับอุดกาฬสินธุ์ก่อนครับ
ฮะ
ว้ายเป็นหยังคือเสียงดังแท้ยะนี่
จระเข้จังไหนเขาสิเลี้ยงปลาสลาม
เดี๋ยว
สั่งไปแล้ว
มันเจ้าเป็นหยังกัน
กำลังเถียงกันเรื่องเลี้ยงปลาเลี้ยงปูนี่แหละ
สั่งเพิ่นไปแล้ว
สั่งหยัง สั่งหยังเลยเอ้า
จระเข้
เว้ย ไอ้ก็ไปสร้างเพิ่นมาคือกันปลาสลาม
เนี่ย
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังไหนเราวันนี้
มันบ่ยากหรอก เจ้าลงทุนซื้อแขมาตัวหนึง ไอ้ก็ซื้อปลาสลามมาตัวหนึงเอามาปล่อยใส่กัน
ผมสั่งไว้เป็นร้อย
ให้มันกัดกันเบิ่ง
โอ้ วุฒิกาฬสินธุ์สั่งจระเข้ไปเป็นร้อย
ครับ
ไอ้ต๊อกสั่งปลาฉลามวะนี่เจ้าสั่งหลายมันไหน
ไอ้สร้าง50ตัว
50ตัวปลาฉลามกับแขบัดนี้เอามึงเอา <laughs> ตาย
ยาวตัวหน่อย
เอามึงเอาบัดนี้
เอาตัวหน่อยมา
ผู้หนึงสิเลี้ยงปลาฉลามอีกผู้หนึงสิเลี้ยงแขพี่น้องเอา
ตกลงกันแบบใด
เอาก็คุยกันเอาแล้ว
เอ้พระเอก
เอาจังซี่
พระเอกตัดสินมา
เพิ่นสิเถียงกันนี่ว่า
โอ้ย
ผู้หนึงสิเลี้ยงปลาฉลามอีกผู้หนึงสิเลี้ยงแขนี่เอาจังไดนี่เอา สิแบ่งกันแนวไหนสิแบ่งผู้ละครึ่งมันสิได้บ่นี่เอาบ่20เมตร20กว่าเมตรนี่เอา
ให้พระเอกเป็นกรรมการ ว่าสิเฮ็ดแบบใด
ให้ผมเป็นกรรมการ
พอดีถือแขนโอ้ถือภาษามกินตาย
โอ้ย ไอ้ปัวมาเป็นกรรมการให้แน่นี่เอาสิให้เลี้ยงผู้ใดจักโตนี่ไหม
อืม
โอ้ย
มันสั่งเพิ่นไว้แล้วครับ
ผู้หนึงก็สั่งไว้ละอีกผู้หนึงก็สั่งแขไปแล้วผู้หนึงน่ะ
ครับ
ไอ้ต๊อกก็สั่งปลาฉลามไปแล้วเอา ไอ้วุฒิสั่งแข100ตัว อย่างต๊อกสั่งปลาฉลามไป50ตัวบ่นี่เอา
จากต่างประเทศเด้
จากต่างประเทศอีกโอ้ยตายแล้วว่ะนี่เฮ็ดจังไหนเจ้าสั่งอยู่ไสสลาม
ฉลามก็ต่างประเทศ
เจ้าสั่งอยู่ไส
อยู่ฮ่องกง
สั่งมาแต่ฮ่องกงอีกบาน เอ้าว่านี่ มีแต่ผู้คักๆก่อนนี่เอาซอยตาเสียนนะพี่น้องเอา
เขาสิมาส่งไว้นี่ละ
ครับ
สิให้เลี้ยงผู้ใดจักตัวปลาฉลาม50จระเข้100สั่งมาแต่ประเทศนอกอันนี้สั่งมาแต่ฮ่องกงอีกปลาฉลามก็ได้
มันสิบ่นอนเต็งกันตาย
โอ้ยเฮ็ดจังไหนบัดนี้เอารถเพิ่นมาน่ะ
มาจากพุ่นน่ะ
บ่แม่นเพิ่นเอาแขมาส่งมาน่ะเอาโอ้บ่แม่น
บ่แม่น
รถเกียร์ดินเฮ้
แอฟริกา
รถดินรถ
แอฟริกา
ปลาไอ้จระเข้มาแต่แอฟริกา100ตัวพี่น้อง
ครับ
เอาใส่ถุงมากระแรงมาบ่คือว่า
ไอ้ลงทุนไปหลายปานใดก่อนนี่
อ้าว
โอ้ย
เยอะหลายบาทเนาะ
หลายบาทเท่าไหร่น่ะ
หลัก
จักล้านเอาเว้ามา
หลักหกหลักเจ็ด
600-700 ล้านเอา
<laughs>
ปาดเจ้าสั่งปลาฉลามมาจักล้าน
ไอ้สร้างมา <coughs> ภาษามา20 ล้าน
20 ล้าน50ตัวโอ้โห ผู้ใดเอามาส่งพี่น้อง ไม่บ่20คูณ20เมตรเอาเนี่ยเอามันสิได้จักตัว
ก็จังว่าติ
เออว่าเห็นรถมาแม่นเพิ่นเอาปลาสลามมาลงน้ำเดี๋ยวเจ้าเถียงกันน้ำมันมีเหรอ
บ่
เจ้าเถียงกันน้ำมันมีเหรอบ่
น้ำมันมีแล้วเริ่มบอกบ่ล่ะ
โอ้
เพราะ พื้นที่นี้มันเป็นน้ำบอกบ่
เอาซอยตัดสินแหน่ผู้หนึงสิเลี้ยงปลาสลามอีกผู้หนึงสิเลี้ยงจระเข้นะพี่น้องเอา ผมสิบ่เฮ็ดหยังหลายดอกผมสิปลูกผักบุ้งกับพวก อันตะไคร้ข่าน่ะน้ำคู่เที่ยนี่น้ำคู่สานี่ล่ะสิปลูกบักฮุ่งสิปลูกกล้วยสิปลูกผักบุ้งสิปลูกผัก สวนครัวทั่วไปนะน้ำสิละบักพุกบักพริกบักแตงเนาะ สิปลูกตะไคร้ปลูกข่าน้ำมันนี่ล่ะ อันผู้ใดสิเลี้ยงสลามก็เลี้ยงเด้อผู้ใดสิเลี้ยงแขก็เลี้ยงแข ผมมื้อไหนผมอยากแขผมก็จะเอาแขมาผัดนี่ ใบกะเพราเตี้ยมันนี่ปลูกกระโปงกับพริกไปรวดนะ
มันจะบ่ขึ้นมาอันอาละวาดพวกใหม่เจ้าบ่ได้แก่
มื้อไหนอยากหนึ่งปลาสลามเอ้ยเอาขึ้นมาหนึ่งกิน
โอ้โห
ผักหนึ่งให้บักคุ้มบักเขือ
โอ้ยลาบซอยเนาะ ลาบซอยภาษาต้มแขไปซั่นเนาะ
เอา จะปลูกเจ้าสิเลี้ยงปลาเลี้ยงแขเจ้าก็เลี้ยงไปผมสิปลูกผัก
ก้อยก้อย ก้อยแข
ค่อยแขเอ้ย
<laughs>
กับได้ ลาบปลาสลามเนาะลาบอันเหนียวเนาะโอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆจังเป็นพากันเว้าหยังน่ะ อ่ะพี่น้องเว้านัวหัวมอนครับบรรยากาศนะครับ
เป็นตาแซ่บ
หลังกกแต้สตูดิโอนะครับตอนนี้กำลังการเป็น พิกัดนะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
เวทีอยู่ตรงไหน
มึงได้หรอฮะ
เวที
เวทีที่อยู่ใต้กกหวานี่เลย เวทีที่อยู่ใต้กกหวานะฮะเป็นสุ่มยาดองนะครับที่ว่าไว้นะวางแผนเป็นสุ่มยาดอง
ให้
สุ่มหนึ่งสุ่มสองสุ่มสามสุ่มสี่ก็จะเป็นสุ่มเป็นสุ่มนะครับ
ให้อาจารย์เป็นคนขายบ่
ไอ้ตอกเป็นคนขายมันก็จะชิมอยู่เนาะเนี่ยชิม
ขาย
ไปมา
อัน
ก็จะชิมอยู่เนี่ย
สิย่างถือข้างบ่ล่ะข้าจะซิมอยู่หั่นน่ะ
เขาว่าสุ่มหกก็สิไปสุ่มเจ็ดมาจากหน่อย ตรงนี้ที่เป็นร้านดนตรีเนาะเป็นเวทีก็จะมียาดองเป็นไหเนาะ ยาดองมีหยังแน่ก็จะจัดเป็นชุดนะเนาะ สาวหน่อยตกน้ำนะตกตรงตกเตียงแน่เนี่ย มากระทืบลงเมากระทืบเมียอย่างประมาณนี้ ก็จะมีเนาะสุ่มหนึ่งสุ่มสองนะสองฝั่งนี่ก็จะเป็นสุ่มก็ย่างตอกก็สิย่างเสิร์ฟนะ ก็สิมีแบบ กระลอกแดงหน่วยหิมะเอียงเพิ่นก็ว่าไปเนาะ บักม่วงบักยุ่มเนี่ยเนาะบักม่วงยุ่มดองเป็นอาหารกับแกล้มเนาะ
แม่น
สำหรับยาดองเนาะไอ้วุฒิก็สิเด่นกีตาร์ก็สิร้อยเปกไปนั่นมาเนี่ย เราเปิดไม่เกิน3 ทุ่มครับ
กับแก้ม
ถ้าเปิดต่อไปนะครับน่าจะนักดนตรีถ้าเด็กเสิร์ฟเฮาก็สิไปแล้วครับไปทางเขาเหรอ
บ่ เฮาสิมีห้องลับอีกห้องหนึงก็คือว่าคันเลยเวลา3
โอ้ห้อง
ทุ่มไปแล้วก็คือ
แหกข้อ
จับยัดเข้าห้องหันเบิด
ห้องแหกข้อครับ
ห้องแค่ข้อเลยเอาแบบบ่ได้ยินเสียงเลยเดี๋ยวก็สิอันหันหัวปีมาใส่กัน
แหกปากแหกข้อ เราติดตามนะครับก็ฝากหนังสั้นสะท้อนชีวิตสะท้อนสังคมด้วยนะครับ ก็ปล่อยมาแล้วนะครับกล่องเขาข้าวกล่องละ10 ล้านนะครับก็ปล่อยไปแล้วตอนนี้ก็มีคนดูเยอะมากครับทั้งในเพจและเฟซบุ๊กนะครับฝากติดตามนะครับทางค่ายกกแต้สตูดิโอนะครับทั้ง YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ของ จะเป็นรูปเขียวๆนะครับ แต่เป็นกกแต้สตูดิโอแต่ตอนนั้นมันเปลี่ยนเป็นรถแห่สายจวดเนาะมันยังมันกลับนะ นี่ละครับ เอาไปมือครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกกแต้แล้ว
ก็ฝากเพลง
ก็มีต้นไม้อยู่ตรง
ต้นไม้เขียวๆต้นไม้สีดำเนาะแต่ใบมันสีเขียวๆ <laughs> นะครับฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็มีคนยืนมีคนยืนคนหนึ่ง
ผู้บ่าวบ้านๆฮะ เออคนหักคนหักผู้บ่าวบ้านๆนะครับ แล้วก็ขอบใจไรเดอร์นะครับ ก็อีกหลายๆเพลงนะครับ อีกหลายๆ MV นะครับพี่นะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเว่าหลายอย่าห่างครับ คือเก่าขอกราบลาไปก่อนนะครับผม
ฝากผลงาน
เนี่ยฝากอยู่หรอบอก
ผู้บ่าวบ้าน
เออฝากก็ฝากกัน
ๆผู้บ่าวบ้านๆเฮานะครับ
เมื่อนี้
ตอนนี้ก็แสนกว่าวิวแล้วนะครับ ก็
เสีย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เพลงอะไรนะขอบใจ
ขอบใจหลายเด้อนะครับ ตอนนี้ก็
แล้วก็เพลง
สตอรี่ก็อยู่แสนกว่านะครับ รอ
ไว้ของไอ้บ่มีแล้ว
MV Official นะครับ
เพลง
ก็จะแสนคือกันนะครับ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์ห้าง cover cover cover
มอเตอร์ไซค์
โอ้ยมันผ่านมาจากปีแล้ว
โอ้หลายแสนวิวเลยเอาพี่น้องล่าหลายเทื่อละล่าอีกเทื่อนึงสิเป็นหยังนะกับสวัสดีครั
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ